อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี มาเด้อจ้าพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ตำหมากหุ่งเฮิม ตำหมากหุ่งเฮิมมัน ปิ้งไก่ ญาติกันกับลูก ลูกนี่บ่แม่นไผ ลูกก็คือลูกแมว ตำหมากหุ่งเฮิม ข้าวปุ้น กลางเว็นจวดๆ อุ้ย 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 บ่แม่น บ่แม่นลูก บ่แม่น หลายกินบ่ได้ลูก มันบ่แม่นแนวแมวกินเด้นี่แหม โอ้ย เบิ่งก่อน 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 ว้าย <laughs> จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังบาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ลูกก็กวนเพราะลูก ลูกคนใหญ่แล้วมันยังลูกแมวก็ยังว่า ก็ยังว่า มาเด้อจ้า บักหุ่งเฮิมอยู่ในสวนนั่นแหละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ต้นเพิ่นใกล้สิแอละแน่แล้วล่ะ น้ำฝนมันหึมหลาย เห็นตำบักหุ่งแล้วก็คิดพ้อสมัยแต่กี้เนาะ เป็นเด็กน้อยแหม ไปโรงเรียน ออกเงินกันกับหมู่ซื้อตำบักหุ่งครกละบาทแหม อีหลีเด้ ตำบักหุ่งครกละบาท ออกเงินกัน ไปโรงเรียน กินข้าวยามกลางเว็น แซ่บว่าซั่น เบิดโรงเรียนมีแม่ค้าเจ้าเดียว ขายตำบักหุ่ง ยามกลางเว็นมา เด็กน้อยรุมลาวเต็ม ตำมือพันกันเลยลาว ยายอ้วน ชื่อลาวแต่กี้ ยายอ้วนตำบักหุ่ง แซ่บหลาย มันยังหัวน้ำ คำเข้าจ้ำเป๊ะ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  ปิ้งดากไก่ ปิ้งดากไก่สองไม้ ไม้หนึ่งก็ได้หลายเติบ ภาษาอีสานก็ปิ้งดากไก่ ภาษาไทยก็ตรูดไก่ อย่าสิว่าข้อยเว้าบ่ม่วนนะ มันเป็นภาษาชาวบ้าน ไปฟังลำ บ่ได้พกเงินไปแล้ว ไปฟังหมอลำ เป็นเด็กน้อย ไปนำผู้ใหญ่เขาเจ้า เวลาเขาเจ้าใช้ ไปซื้อลูกชิ้น ไปซื้อลูกอม ไปซื้อฮอนเนาะ แต่กี้เนาะ ก็ได้ค่าย่าง คันเขาเจ้าใช้ไปซื้อฮอน ก็ได้ฮอนสองก้อนค่าย่าง ไปซื้อลูกชิ้น ซื้อ 10 ไม้เจ้าของก็ได้ราคาย่างสองไม้ เป็นเด็กน้อยแต่กี้ เขาเจ้าเอิ้นดีดีดอก เป็นเด็กน้อยเขาเจ้าเอิ้นข้อยอีจ่อย เอิ้นไปไว้ถ้าใช้ ใช้ซื้อขนม ซื้อลูกอม จ่อย ไปฟังลำบ่ ออกมาเด้อ คันไป เขาเจ้ามักเอิ้นข้อย เอิ้นดีดี เพราะว่าข้อยใช้ง่าย <laughs> ใช้ง่ายเพราะหยัง เพราะว่ามีค่าย่าง ฟังลำแต่ก่อนนี่ก็บ่คือซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้ เทิงมันบ่มีให้ฟังนำนั่นล่ะ ตั้งแต่โควิดระบาดมานี่บ่มีให้ฟังเลย ไม่พอเสียสิเหี่ยคาตะปอยหลาย กินตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งมูกบ่ไหลมันบ่แซ่บ กินตำบักหุ่งมูกไหล โอ้ย สุดยอดตำบักหุ่งเลย ไปฟังลำตะกี้ก็ โอ้ย ตำบักหุ่งก็ขายดีเด้ อยู่นำฮ้านหมอลำ ตำบักหุ่งลูกชิ้น แบ่งให้ลูกน้อง ลูกน้องนอนอยู่ข้างหลัง เผ็ด ตำเองแซ่บเองเผ็ดเอง สุดยอด เบิดยามเก็บเห็ด เบิดยามเก็บเห็ดล่ะ ข้อยสิพาหมู่เจ้าไปเฮ็ดอิหยังเนาะบัดนี้เนาะ ข้อยสิพาหมู่เจ้าไปหาอิหยังเนาะ ไปเฮ็ดอิหยัง ลงทุ่งลงท่าหาปูหาปลาบ่ หนังไก่มันไหม้ บ่กิน ให้ลูกน้อง เทิงมันมันพร้อมล่ะหนังไก่ ตำบักหุ่งปิ้งไก่ ยามไปฟังลำ ปิ้งบาทาไก่ ถ้าวงใดมีผู้สาวเนี่ย โอ้ย ปิ้งบาทาไก่น่ะ ผู้บ่าวกับผู้เฒ่ารู้ทางกินอิหยังวะ ผู้สาวอยากอายแฮน <laughs> ตั้งสมัยแต่กี้ผู้เฒ่าเขาเจ้าถือเนาะ เป็นสาวเขาเจ้าบ่ให้กิน บ่ให้กินขาไก่ บ่ให้กินบาทาไก่ ผู้สาวผู้แสสมัยก่อนนี่ผู้เฒ่าเขาเจ้าถือ สมัยซุมื้อนี่ โพดแต่มันน้อยโพดตั๋ว เห็นบ่ กึ๋นไก่มื้อน่ะ ผู้เฒ่าเขาเจ้าก็บ่ให้กินเด้ เขาเจ้าว่าเด็กน้อยกินแล้วมันหยาบมันมึน ว่าซั่นว่า จักแม่นบ่แม่น แต่ว่าคันฟังผู้เฒ่าเนาะ เด็กน้อยสมัยแต่กี้ฟังพ่อฟังแม่ บ่ค่อยลื่นความ ซุมื้อนี่ติบ่ติ บ่ต้องห่วงเด้อซุมื้อ เขาเก่งกว่าเฮา รู้เรื่องกว่าเฮาทุกอย่าง โดนแล้ว นี่ดอก กินไป เว้าเรื่องสมัยเก่าสู่ฟังไป ไปแล้วจ้า มื้อสิไปกินต่อ โอ้ย งับออกแล้วเหลื่อมตามาบไปเลย มันย้อนแสง พอดีนั่งบังด้วยนะ ไปแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ โดนแล้ว อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีฮี ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดโควิด 19 และ 19 โอ้ย รักษาสุขภาพจ้า เอ้ย รัว เผ็ดละลิ้นรัว